สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาในคลิป random อีกเช่นเคย คลิป random อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ คุณกำลังหาทางออกกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าคะ บางคนกำลังหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะคะ บางคนกำลังหาทางออกเกี่ยวกับหนี้สินเยอะๆ บางคนกำลังต้องการเงินสักก้อน บางคนกำลังต้องการ บางคนกำลัง คือกำลังหาเงินสักก้อน บางคนมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถก็ได้ บางคนมีค่าใช้จ่าย คือแบบบางคนอยากได้เงินสักก้อนมาปลดหนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ บางคนกำลังมีหนี้สินที่อยากจะปลดปล่อยก็ได้ บางคนอยากจะได้เงินสักก้อนมาลงทุนก็ได้ บางคนสำหรับเรื่องความรัก บางคนอยากจะออกไปจากจุดนี้นะคะเพื่อนๆ อยากจะ คือไม่อยากเป็นรักลับๆของใครแล้ว บางคนกำลังกลุ้มใจเกี่ยวกับความรักอยู่นะ มันเป็นรักลับๆนะคะเพื่อนๆเนาะ อยากจะจบ อยากจะเลิก แต่ว่าแม่หมอว่าก็ยังเลิกไม่ได้นะคะเพื่อนๆ คือมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องค่อยๆเปิดใจนะ เพื่อนๆต้องค่อยๆ เนี่ยดูสิ เพื่อนๆหาทางออกอ่ะ แม่หมอว่ามันหาทางออกไม่ได้สำหรับเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ สำหรับบางคนก็มีปัญหาความรักด้วยนะ มันเป็นรักซ้อนรักลับๆนะ ที่เพื่อนๆ เก็บไว้บอกใครไม่ได้นะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องเงินด้วยนะ เนี่ย มีปัญหาเรื่องหนี้สินที่อยากจะปลดปล่อยที่อยากจะให้มันหมดไปนะ เนี่ยต้องการให้คนช่วย ต้องการหาทางออกนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยถ้าเป็นความรักลับๆรักซ้อนรักที่ไม่เปิดเผย เพื่อนๆก็ค่อยๆคิดนะ เนี่ยมันอาจจะยาก แต่ว่ามันมีทางออกอยู่นะคะเพื่อนๆ มันเป็นที่จิตใจเพื่อนๆเนาะที่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะตัดสิ่งนี้ได้ แต่ดาบมันก็ไม่ได้ขังเพื่อนๆไว้นะ เพื่อนๆอยากจะออกก็ออกได้ แต่เพื่อนๆยังตัดความรู้สึกไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะมัน สำหรับใครบางคนความรู้สึกนี้มันตัดยากเหลือเกินนะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยมันอยากจะออกมาแต่ก็ออกไม่ได้นะ เนี่ยบางทีภายนอกเพื่อนๆก็เข้มแข็งนะ แต่ภายในเพื่อนๆบอบช้ำอ่อนแอเหลือเกินนะ มีอะไรก็ มีอะไรก็ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆตัดสินใจนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังหาทางออกนะเนี่ย ใครอยากเล่าเรื่องอะไรของคุณอีกคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆนะ สำหรับใครบางคนก็อยากตัดบางสิ่งบางอย่างตัดสิ่งที่ไม่ถูกต้องตัดสิ่งที่ไม่ถูกใจออกไปนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับใครบางคนก็อาจจะ สำหรับใครบางคนก็อาจจะได้เซ็นสัญญาเอกสารนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นสัญญาเอกสารเกี่ยวกับที่ดินก็ได้อาจจะเป็นสัญญาเอกสารการหย่าก็ได้การสมรสก็ได้นะคะเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆต้องการทำอะไรที่มันถูกต้องนะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเข้าไป คือสำหรับความรักมันอาจจะมีคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีภาระหรือคนที่มีพันธะ ครอบครัวอยู่แล้วไม่ชอบนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยมันมีคนที่มีพันธะมีภาระอยู่แล้วไม่ชอบนะเนี่ยเพื่อนๆก็อยากจะตัดออกเพื่อนๆไม่อยากทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องถ้ามองถึงความรักนะคะเพื่อนๆเนี่ยแต่ถ้ามองถึงเรื่องงานเพื่อนๆก็อาจจะได้เซ็นสัญญาการทำงานหรือเซ็นสัญญา การซื้อรถเซ็นสัญญาการซื้อที่ดินซื้อบ้านนะเซ็นสัญญาการ แบ่งมรดกก็ได้นะเซ็นสัญญาการแต่งงานก็ได้เซ็นสัญญาการหย่าก็ได้นะบางคนอาจจะมีเรื่องประกันชีวิตเรื่องภาษีนะคะเพื่อนๆนะที่จะต้อง ติดต่อกับอะไรนะกับสถานที่ราชการนะคะเพื่อนๆนะบางคนอาจ จะมีเรื่องทางกฎหมายนะอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ คืออาจจะมีเรื่องที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็ได้นะคะเพื่อนๆนะอาจจะเป็น ถ้าเป็นสัญญาเอกสารก็อาจจะเป็นเรื่องบัตรเครดิตก็ได้นะคะเพื่อนๆนะเนี่ยอาจจะ มีการทวงถามเรื่องบัตรเครดิตก็ได้นะคะ ใครอยากเล่าเรื่องอะไรอีกคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะ บางคนอาจจะได้มรดกจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะบางคนอาจจะได้มรดกตกทอดบางคนอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะได้รถนะคะเพื่อนๆเนาะบางคนอาจจะมีโชคเร็วๆนี้เป็นโชคใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆนะเป็น Wheel of Fortune นะบางคนอาจจะซื้อรถ คือถ้าไม่ใช่รถใหม่ก็อาจจะเป็นรถมือสองนะคะเพื่อนๆนะถ้าเป็นความรักก็อาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายมาชอบหรือคนที่อายุมากๆต่างวัยมาชอบนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยบางคนอาจจะมีโชคนะเนี่ย ถ้าถามเรื่องการเงินก็จะมีการเงินบางคนก็ได้มาหลายทางนะคะเพื่อนๆดูสิเข้ามาหลายทิศทางมากนะแต่อาจจะเงินก็ยังหมุนอยู่นะคะเพื่อนๆนะ ใครอยากจะเล่าเรื่องอะไรอีกคะ นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ย มีใครบางคนที่ทำธุรกิจสีเทาอยู่ไหมคะสำหรับใครบางคนนะสำหรับใครบางคนถ้าทำธุรกิจสีเทาหรืองานอะไรที่ต้องอยู่เบื้องหลังนะคะเพื่อนๆนะบางคนอาจจะมีเรื่องบัตรเครดิตบางคนอาจจะมีเรื่อง ภาระอะไรหลายๆอย่างที่ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆนะถ้าเป็นความรักก็อาจจะเป็น เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นความรักมันเป็นบางคนอาจจะเป็นไพ่ต่างชาติต่างภาษามาด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นความรักก็มันเป็นความรักที่แบบ รักซ้อนรักไม่เปิดเผยนะคะเพื่อนๆนะอาจจะมีคนที่มีเจ้าของไม่ชอบนะคะเพื่อนๆดูสิคนที่มีภาระอยู่แล้วนะคะไม่ชอบนะถ้าเป็นเรื่องความรักถ้าคุณอยากจะเลิกอยากจะจบ ก็ยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะมันยังคาราคาซังอยู่นะคะไพ่ใบนี้นะอาจจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมาชอบหรือคุณก็ได้มีเจ้าของอยู่แล้วไปชอบกันนะคะเพื่อนๆดูสินะคุณอาจจะได้บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณก็ได้สำหรับใครบางคนก็อยากไปสักก็ได้สำหรับใครบางคนก็ มีหน้าทองก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะเพื่อนๆนะสำหรับใครบางคนก็มีไฟในที่ลับก็ได้ นะ เนี่ยถ้าเป็นความรักแม่หมอก็มองว่า นะมันเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้นะมันเป็นรักที่ คือมีคนที่มีพันธะทางหัวใจมาแล้วมีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาชอบนะคะเพื่อนๆเนาะอยากจะเลิกก็เลิกยากนะคะเพื่อนๆดูสิมันเป็นไพ่ที่ยังคาราคาซังอยู่เลยนะมันเป็นไพ่การหึงหวงกันอยู่เลยนะแม่หมอว่า ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรอีกคะ เนี่ยสำหรับบางคนก็ได้ไปทำบุญก็ได้นะคะเพื่อนๆนะสำหรับบางคนก็อยากไปทำบุญสำหรับบางคนก็ อยากไปนั่งสมาธิก็อยากคือให้สำหรับใครบางคนก็อยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีก็ได้ แม่หมอว่านะ เนี่ย ถ้าเป็นความรักสำหรับใครบางคนก็กำลังหลงผิดอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆนะ เนี่ย สำหรับใครบางคนก็กำลังแบบคิดที่จะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ เนี่ย นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ใครอยากเล่าเรื่องอะไรอีกคะ แม่หมอว่าสำหรับใครบางคนก็จะมีโชคนะคะ เพื่อนๆดูสิ ได้เงินเป็นหลักแสนหลักล้านหลักเนี่ยต่ำสุดก็หลักหมื่นนะคะ เพื่อนๆไพ่ใบนี้ แต่แม่หมอว่าไพ่ใบนี้บางคนจะได้เงินเป็น นะ ได้เงินเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ บางคนจะได้โชคจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆนะ บางคนจะได้ซื้อบ้าน ซื้ออสังหาเป็นที่ดินก็ได้นะคะ เพื่อนๆ หรือบางคนจะได้เงินนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย บางคนจะได้เซ็นสัญญาจริงๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิ เนี่ย บางคนจะได้เซ็นสัญญาเอกสาร บางคนจะได้เซ็นสัญญาซื้ออสังหาริมทรัพย์ บางคนจะได้เงินก็ได้นะคะ เพื่อนๆ จะได้ซื้อที่ดินก็ได้นะ บางคนจะได้มรดกก็ได้ นะคะ เพื่อนๆ บางคนจะได้ คือแม่หมอว่ามีการจะได้เงินหรือเซ็นสัญญา บางคนจะได้หย่าก็ได้นะคะ เพื่อนๆ <laughs> เนี่ย ไพ่แปดดาบขยายไฮโดรแฟนนะ แม่หมอว่านะ คุณอยากออกไปจากจุดนี้นะ เนี่ย แม่หมอ มองว่าเรื่องความรักนะ เนี่ย คุณอยากจะเลิก คุณอยากจะนะ คุณอยากจะกลับตัวกลับใจนะ เนี่ย คุณอยากจะเป็นคนดี คุณอยากจะไม่อยากทำผิดศีลธรรมแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็ยากนะ เนี่ย เพื่อนๆก็ออกยาก เพื่อนๆค่อยๆตัดสินใจนะ ถ้าอยากจะเล่าเรื่องอะไรอีกคะ เนี่ย นะ อุปสรรคที่เข้ามาแม่หมอว่าคุณผ่านได้นะคะ เพื่อนๆนะสำหรับบางคนที่ใครที่เปิดร้าน และมีคู่แข่งมีคู่ต่อสู้เยอะนะ คุณสู้ได้นะ ร้านของคุณโดดเด่นนะคะ เพื่อนๆนะ สิ่งที่เข้ามาสิ่งที่เข้ามันเป็นปัญหาภายในนะคะ เพื่อนๆนะ เนี่ยแม่หมอว่าเพื่อนๆสามารถจัดการได้นะ มันมีหลายอย่าง ที่ให้คุณจัดการแม่หมอว่าคุณเก่งนะเนี่ยนะ ถ้าเป็นเรื่องการทำงานคุณสามารถผ่านได้ คุณสามารถสอบแข่งขันชนะนะ คุณผ่านได้ คุณเก่งนะคะ เพื่อนๆนะ เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการงานคุณโดดเด่น คุณสามารถผ่านไปได้นะ เนี่ย หรือถ้ามีคู่แข่งทางด้านธุรกิจหรืออะไรต่างๆนะ ร้านของคุณโดดเด่น คุณเก่งนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย สามารถ ผ่านอุปสรรคไปได้นะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ จะมีต่างชาติต่างภาษาไม่ชอบเพื่อนๆจริงๆนะคะเพื่อนๆนะนอกจากคนต่างชาติต่างภาษาแล้วแม่หมอว่า นะก็จะเป็นคนที่มี พันธะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะไม่ชอบนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะเป็นต่างวัยกับเพื่อนๆก็ได้นะเนี่ยในนี้มีใครไปสัก มีใครมีเสน่ห์หน้าทองมีใครมีไปสักที่เกี่ยวกับมหานิยมต่างๆไหมคะเพื่อนๆนะมีใครสายมูไหมคะเพื่อนๆนะมีใครบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณไหมมีใครบูชาองค์พระพิฆเนศมีใครบูชา องค์ท่านพญายมมีเนาะเนี่ย แม่หมอว่าท่านจะให้โชคนะคะเพื่อนๆสำหรับถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภนะคะเพื่อนๆนะถ้ามองถึงเรื่องความรักนะเพื่อนๆก็ มันอาจมีโอกาสที่คนเก่าๆจะรีเทิร์นนะคะเพื่อนๆนะยังไม่จบกันนะแม่หมอว่านะหรือไม่เร็วๆนี้คุณจะมีโชคใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆดูสิ คุณจะมีความสุขคุณจะมีโชคใหญ่นะคะเพื่อนๆ คุณจะสามารถออกจากปัญหาได้นะ ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรอีกคะขอไพ่สรุปหนึ่งใบ เนี่ย บางคนคือคุณเป็นไพ่อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมากนะคะเพื่อนๆคุณผ่านอะไรมาหลายๆอย่างตอนนี้แม่หมอว่าสำหรับใครบางคนก็รอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะบางคนรอคนรักก็ได้บางคนรอเรื่องงานก็ได้นะบางคนรอ อยากเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะเพื่อนๆแม่หมอว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องว่า นะเพื่อนๆเป็นคนเก่งเพื่อนๆมีความสามารถนะเนี่ยแม่หมอว่าแต่เพื่อนๆกำลังรออะไรบางอย่างหรือเปล่าคะแม่หมอว่าเพื่อนๆจะได้พบได้เจอนะเนี่ยถ้ารอความรักเพื่อนๆก็จะได้พบได้เจอถ้ารองานเพื่อนๆก็จะได้สิ่งที่สมหวังนะคะเพื่อนๆนะมันมีไพ่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะบางคนอยากเป็นเจ้าของกิจการก็จะได้เป็นนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ย รออีกไม่เกิน1วัน1อาทิตย์1เดือน1ปีนะคะเพื่อนๆสิ่งที่คิดไว้สุขสมหวังแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้ก็แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะวันนี้ไพ่ก็มาเล่าเรื่องคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆ ก็ รับเอาแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะคะเพื่อนๆนะรับเอาแต่พลังงานดีๆไป สำหรับวันนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ